สวัสดีครับ เราอยู่กันใน Pet Simulator นะฮะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมาเตือนการเทรดใน Pet Simulator นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เนี่ยใน Pet Simulator ในโหมด Hardcore นะครับ สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในโซนแฟนตาซีแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่อยู่ในโซน Tech Core ในช่วงแรกๆนะครับที่มีพลังประมาณหลักแสนถึงหลักล้านนะฮะ เรียกได้ว่ามีมูลค่าค่อนข้างเยอะในตลาดเทรดนะครับ คืออาจจะสามารถแลกเป็นตัวใหญ่ได้เลยนะฮะประมาณนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันฟาร์มยาก คนก็อยากจะได้เทรดไปเพื่อเอาไปเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะที่ตามอยู่ วันนี้ผมก็มาเทรดนะครับ ก็ได้สัตว์เลี้ยงที่เป็นแฟนตาซีที่มีหลัก million 1 million อะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่ามันเจอเรื่องหนึ่งนะครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าผมไม่ได้อัดเอาไว้นะครับ คือตอนเขาเทรดเนี่ยเขาก็กดสัตว์เลี้ยงที่เป็น Hardcore นะครับ ในของโซนแฟนตาซีมานะฮะ เสร็จสักพักเขาก็เอาออกนะครับ แล้วก็กดเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงในโซนแฟนตาซีที่เป็นของ world แรกนะฮะ คือหน้าตามันเหมือนกันเดะแต่ว่าไม่มีคำว่า HC นะครับ ผมก็ไม่ทันสังเกตมัวแต่ตื่นเต้นพลังนะฮะ เป็นล้านเป็นล้านอะไรอย่างนี้กำลังเลือกสัตว์เลี้ยงอยู่ จะกดเทรดนะครับ นิดเดียวเท่านั้นฮะเหลือไม่กี่วิสังเกตเห็นนะครับคำว่า HC มันหายไปก็เลยรีบปิดนะฮะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เลยมาเตือนกันคือเรารีบไงเราเฮ้ยพลังเป็นล้านเลยเอาตัวไหนเทรดดี แล้วก็กดของเราไม่ได้ดูของเขานะฮะ คือเรื่องมูลค่าเท่าไหร่เท่าไหร่ที่จะต้องเทรดเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมว่าต้องมีคำว่า HC นะครับ ถ้าต้องการสัตว์เลี้ยงที่เป็น Hardcore คือช่วงนี้ราคามันสูงจริงๆนะฮะ อย่างมีตัวหนึ่งเขาเอามาเทรดหลักประมาณพลัง 20 ล้านหรือว่า 10 ล้านเนี่ยเขาต้องการแลกกับตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ตัวไหนก็ได้ คือมันมีมูลค่ามากเลยตอนนี้ แต่ว่าสักพักหนึ่งก็น่าจะมูลค่าตกเพราะว่าผู้เล่นน่าจะไปถึงโซนนั้นกันเยอะแล้ว แต่ช่วงนี้เนี่ยยังไปกันได้น้อยนะครับ ก็มีให้เทรดกันน้อย ราคามันก็สูงนะฮะ ก็เป็นตามปกตินะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะฮะ ต้องมีคำว่า HC ถ้าเป็น Hardcore อย่าหลงกลนะครับ เกือบโดนมาแล้วเมื่อกี้